เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวยนะ กะมา อย่าอย่ามาชนกล้องลูก แน่ออกมาก่อน มันคิดดื้อจริงๆนะเหล่านี้ มา มาอยู่กับตัวเลขครับทางช่องแนวทางของทางช่องเฮามันจะไปได้ส้นอันกล้องนี่แหละครับผม มาดูสิเอามันดื้อจริงๆเลยไม่หลับไม่นอน โอ้ย มา จากว่าเว้นเหมือนกรรมมีหยัง มือนี้ก็ลุดอีกเนาะสายจอเฮาครับต่อให้มา ต่อให้ตัวเลขเรามาเราก็ยังเอาไม่ได้นะครับผม ตัวเลขมาห้าตัว ตัวเลขมาห้าตัวเลยครับ เพราะว่าเฮา หมู่ว่านี่ วันนี้ครับให้เด่นก็คือ เก้ากับสองเนาะเก้ากับสองครับ มาถึงห้าตัวครับ จับไม่ได้สักตัวครับผมเนาะต้องขอโทษขออภัยกับสายเจาะด้วยครับผมสายเจาะสลับกันเนาะเดี๋ยวเจาะเข้าเดี๋ยวสายลูดเข้า มันยังบ่นิ่งจักเทื่อเลยครับ บ่รู้ว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอีหยังก็นี่แหละครับผมก็ถึงได้มา เว้ากันนี่แหละครับผมนะ มา สำหรับคนที่เล่นหุ้น พิเศษหรือว่ามันจะเป็นพวกนิเคอิ วี พี เนาะเสาร์อาทิตย์มันจะมีประมาณนี้เนาะบางที่มันก็มี วี พี ให้เล่น นิเคอิ วี พี จีน วี พี ห้าง วี พี ถ้า ตัวเด่นเฮานำไปเล่นและก็ถ้าเขาแล้วก็หยุดครับไม่ว่าจะเป็นยี่กีถ้าตามแล้วเข้าแล้วก็หยุดครับ เป็นเพียงแนวทางให้ทั้งนั้นนะครับผมเราไม่การันตีว่ามันจะมาไล่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็มาลงสำหรับคนที่ อาจจะศึกษาแล้วก็ วิธีเล่นอยู่นะครับเพื่อมีหัวให้เล่นเนาะแก้เหงาคลายเครียด คลายเครียดกับฮานอยนะครับผมนะมา พรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ผีแดงก็ขอให้ ผีแดงแรงฤทธิ์ออกฤทธิ์หน่อยนะครับผมเนาะ ยี่กี่บวกล่าหุ้นนะครับ หุ้น อย่างที่พูดกันไปเนาะ วี พี ยี่กีบวกล่าหุ้นหนึ่งกับสามครับวิ่งลูดจัดไปครับ ลูดสองตัวหนึ่งกับสามชอบบนก็ลูดบนครับชอบล่างก็ จัดไปครับล่าง มักบนกับบนมักล่างกับล่างถ้าเขาแล้วหยุดครับเอาไว้ก่อนเนาะ มาต่อกันที่ฮานอยครับฮานอยของเฮา มันอาจจะไม่ไปถึงฝันเพราะว่าสายเจาะเราไม่เข้าครับ มันก็เป็นอย่างนี้แล้วนะแนวทางเนาะ มา วางผลฮานอยกันจักหน่อยครับฮานอยพิเศษออก หนึ่งเก้าเก้า สายลูดฟันธงไปที่เก้ามาอยู่ครับสายลูดครับ ล่างออกศูนย์เก้า สายลูดครับแต่ว่าเจาะไม่เข้าครับผมเนาะ เจาะก็หลุดไปสองมาทั้งสองเลยครับแต่เจาะก็หลุดครับ ส่วนฮานอยปกติออก สี่เก้าสาม เก้าสามเฮาไม่มีครับไม่ได้เจาะไว้ครับล่างออกสองแปด สองแปดมาครับแต่เราไม่ได้เจาะครับสายเด่นเข่าหมดนะครับเด่น เด่นเก้ากับสองมาหมดครับ เจาะไม่เข้าเลยครับผม ต่อให้มาห้าตัวก็เจาะไม่เข้าครับ เบิ้ลเนาะมันมาเบิ้ลเก้าเก้าแล้วก็สามสาม วี พี ออกหนึ่งหกสองครับ เขาใหายตัวเน้นไว้เก้าสอง ตายครับมันมาหกสองแทน สายเจาะ สองกับบ่มีครับ ละล่างออกหนึ่งล่างออกสามสามครับเบิ้ลครับผมเนาะ สายเจาะขอโทษขออภัยนะไว้ตรงนี้ครับผม สายรูดเข้าครับผมมา ต่อกันเลยครับมีแรงก็ไปต่อเนาะถ้าพลอยบ่มีแห้งก็ผักก่อนครับ วันที่ ฮานอยครับพรุ่งนี้ครับ เก้าพฤษภาคมวันอาทิตย์ครับตัวเด่นครับไปต่อ ตัวเด่นครับ หกครับ วิ่งหก คำนวณได้หกวิ่งหกลูดหกฟันธง ตัวเด่นสองตัวครับ หกกับสี่ หกกับสี่ แต่กะฟันธงไปที่หกครับพรุ่งนี้ ผู้ใดมัก แบบใดเด่นตัวใดก็จัดไปครับผม เพื่อจะตรงกับใจท่าน หกตัวเน้นครับตัวแดง หกสี่ หกแปด หกสี่ หกแปดตัวเน้นครับตัวแดง หก จับคู่ครับ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่หกแปดหกหนึ่งหกสาม ลูดหกวิ่งหก จัดไปครับผมกับ แนวทางตัวเลือกนะครับผม ตัวเลือกแนวทางของทางช่องเฮาก็ อยู่ที่ดวงบุญทุกอย่างนะ เฮาก็ยังจอว่าเขาครับ แนวทางอีกทางช่องหนึ่งครับผม กะทำมากะจัดเลยครับกำลังใจกดไลค์กันด้วยนะครับมักบอกดไลค์กดไลค์ทำมาก มา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือสี่ครับ สี่ จับคู่ไปนะครับผมสี่จับคู่ครับ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สาม แล้วก็สี่แปดครับตัวเด่น หกกับสี่เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นได้ดั่งใจหรือเปล่าครับเฮาหวังว่า หวังเป็นอย่างยิ่งการคำนวณเฮาทุกวันนี้ก็ นะขอให้มันเข้าก่อนอันดับแรกเนาะแต่เฮาก็เป็นเพียงแนวทาง จากการคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ของทางช่องนะครับผมไปต่อเลยครับผม ตกกันครับตกกัน หนึ่งสาม หนึ่งแปด สามแปดครับ หนึ่งสามหนึ่งแปด สามแปดครับ สิบตัวเจาะครับจบการเจาะสิบตัวเจาะสายลูดก็วัดใจครับ เข่าเข่าลุดกับลุดหกครับ ถ้าเบิดมือนี้ก็ต่อต่อต้องตามมันครับผมนะ ต้องบวกเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปขนระดมทุนมาไว้เลยครับผม มือนี้มือว่านสมมุติว่าสายเจาะเราไม่เข้าเนาะเราก็ต้องบวกเพิ่มเป็นห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาท ถ้าไม่เข้าสามตัวนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นยี่สิบบาท ทบกันไป แล้วอีกมันเป็นไปได้อยู่บ่สามมือสี่มือนี่มันจะบ่เข้าเลยสายเจาะเนาะฮะต้องมีทุนเลยครับทุนระดมทุนมาครับ ถ้าเข้าแล้วมันก็จะมีทุนกลับมาแล้วก็กำไรนิดนึงประมาณนี้นะครับ การพนันไม่ได้ทำให้รวย เนาะแต่ถ้าคนดวงดีจริงๆมันก็อาจจะรวยจากการพนันได้เหมือนกันนะแต่มันก็น้อยนิด เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับผมมา การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงได้บ้างเสียบ้างนะครับผมมา จับสามตัวครับหนึ่งหกสี่ครับ หกหกสี่ครับ เก้าหกสี่ครับ หกหกแปดครับจัดไปครับผมกับแนวทางหวยฮานอยของเฮากะฝากแชร์กันด้วยนะครับผมค่ะแชร์ให้บุญเป็นบุญเป็นทานกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆครับผม